บีโธเฟนเนี่ยแต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คืออลิสนะคะ แต่ก็ยังเป็นข้อถกเถียงมาอย่างยาวนานว่าอลิสเนี่ยเป็นผู้หญิงคนไหนนะคะ รอบตัวบีโธเฟนอ่ะจริงๆมีอยู่สามคนที่เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวครูเบลจะมาพูดให้ฟังมา สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยฟังหรือเคยได้ยินเพลงคลาสสิกชื่อดัง Für Elise แน่นอนนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังนึกไม่ออก เดี๋ยวจะให้ฟังนิดนึงนะคะ นึกออกกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นเพลงที่คุ้นหูมากๆเลย แล้วก็แต่งโดยบีโธเฟนนะคะ ลุดวิกแวนบีโธเฟน เป็นนักเปียโนแล้วก็นักประพันธ์ชาวเยอรมันนะคะ แล้วก็คำว่า Für Elise เนี่ยมาแปลจากภาษาเยอรมันก็คือแปลว่า for Alice นะคะ หรือว่า der Alice ก็คือบีโธเฟนเนี่ยแต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คืออลิสนะคะ แต่ก็ยังเป็นข้อถกเถียงมาอย่างยาวนานว่าอลิสเนี่ยเป็นผู้หญิงคนไหนนะคะ รอบตัวบีโธเฟนอ่ะจริงๆมีอยู่สามคนที่เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวครูเบลจะมาพูดให้ฟังมาที่คนแรกกันเลยนะคะอลิซาเบธ ร็อกโคค่ะ ร็อกโคนะคะเป็นนักร้องแล้วก็เคยร้องเพลงโอเปร่าที่เบโธเฟนเป็นคนแต่งด้วยนะคะ ก็ร็อกโคเนี่ยเป็นเพื่อนกับเบโธเฟนแล้วก็เป็นคนที่เบโธเฟนเนี่ยตกหลุมรักนะคะ แล้วก็ แต่ว่าแฮวนะคะก็คืออกหักได้รับคำคำปฏิเสธมาไม่รับรักนะคะ แต่ว่าร็อกโคเนี่ยไป คบหากับอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนของเบโธเฟนแล้วก็คนนี้เนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยเบโธเฟนก็ไม่ค่อยถูกกันนะคะ เบโธเฟนก็เลย น่าจะนะคะแต่งเพลง Für Elise เพื่อเป็นการบอกลาผู้หญิงคนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ความเป็นไปได้นะคะของคนแรก คนที่สองนะคะเทอรีส มาฟาทีค่ะ ก็คนนี้นะคะเป็นเพื่อนกับเบโธเฟนแล้วก็เคยเป็นนักเรียนของเบโธเฟนด้วยนะคะเเป็นคนที่เบโธเฟนเนี่ยตกหลุมรักด้วยค่ะ แล้วก็เคยขอแต่งงานนะคะในปี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่เบโธเฟนเนี่ยแต่งเพลง Für Elise นะคะ แต่ว่าการขอแต่งงานครั้งนี้ก็ถูกปฏิเสธนะคะ เพราะว่าเทอรีสเนี่ยเป็น ผู้หญิงชนชั้นสูง แล้วก็เขาชื่นชอบเบโธเฟนเนี่ยจากผลงานดนตรีค่ะ ไม่ได้ว่าชอบที่ตัวตนของเบโธเฟนหรือว่าชอบในแบบคนรักนะคะก็หลังจากที่เบโธเฟนเสียชีวิตเนี่ย ต้นฉบับเพลงที่เบโธเฟนเนี่ยเขียนเพลง Für Elise เนี่ยเจอที่เทอรีสนะคะ อยู่ที่เทอรีส แล้วก็คนที่พบเนี่ยคือลุดวิกโนค่ะ ซึ่งลุดวิกโนเนี่ยเขาก็ได้ ก๊อปปี้ต้นฉบับนะคะ มาเป็นฉบับก๊อปปี้ซึ่งฉบับก๊อปปี้เนี่ยเขาก็นำเผยแพร่สู่สาธารณชนค่ะ ก็เลยเป็นไปได้ว่านะคะ อาจจะเกิดความผิดพลาดค่ะที่ลุดวิกโนเนี่ยก๊อปปี้ผิดนะคะ จากต้นฉบับเนี่ยจริงๆน่าจะเป็น Für Therese นะคะ เขียนไปเป็น Für Alice ค่ะ คนสุดท้ายนะคะอลิซาเบธ บาเรนฟิลด์ค่ะ คนนี้ก็เป็นเด็กที่เรียนเปียโนกับเทอรีสนะคะ เมื่อตอนอายุ สิบสาม ปี แล้วก็เป็นช่วงที่บีโธเฟนเนี่ยแต่ง Für Elise ขึ้นพอดีค่ะ นักดนตรีวิทยานะคะ ก็เลยเชื่อว่าบีโธเฟนเนี่ยอาจจะแต่งเพลง Für Elise นะคะ ให้กับอลิซาเบธเพื่อที่จะให้เทอรีสเนี่ยสอนเปียโนอลิซาเบธนะคะ ครบแล้วนะคะสำหรับผู้หญิงทั้ง สาม คนที่คาดว่าน่าจะเป็นอลิสค่ะ ทุกคนคิดว่าใครคืออลิสคะ ก็ลองเดานะคะ แล้วก็เก็บไว้ในใจก่อนค่ะ จริงๆเนี่ยถ้าเราดูจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปที่เทอริสมาฟาทีเลยนะคะ ซึ่งก็คือเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นนักเรียนของบีโธเฟนค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเทอริสเนี่ยมีต้นฉบับเพลง Für Elise นะคะอยู่ที่ตัวเองค่ะ แล้วก็ในปีที่บีโธเฟนแต่งเพลง Für Elise นะคะ ก็เป็นปีเดียวกับที่โดนปฏิเสธจากเทอริสด้วยค่ะ ถ้าบีโธเฟนเนี่ยไม่แต่งเพลงให้เทอริสนะคะ แล้วทำไมต้นฉบับถึงไปอยู่ที่เทอริสได้ค่ะ ถูกต้องไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นไปได้มากที่สุดเลยค่ะที่อลิสที่ บีโธเฟนเนี่ยแต่งเพลงให้ก็คือเทอริสมาฟาทีนั่นเองค่ะ